สวัสดีครับ ผมกายแคสเกม <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Call of Duty Advanced Warfare ในตอนที่ 6 แบบบ้าน่ะ บ้าน่ะ มึงอัพคลิปรัว หมายความว่ายังไง ไม่บอก ไม่บอก <laughs> แล้วจะทำไมอะกูอะ โอเคนะผมในภารกิจ Manhunt ที่เราจะมาล่าตัวการไอหัวหอก KVA ไอคนที่ทำให้นิวเคลียร์ระเบิด แม่งเร็วชิบหายเราจะไปล่ากันเลยเดี๋ยวครับผม สไม่ไหวละ เสี้ยนเสี้ยนมากๆเสี้ยนอะบอก เลย
It was as close as we'd ever been.
เราใกล้มากกว่าที่คิด
4 years on Hades' trail, and now we have his number two.
เมื่อ 4 ปี เฮเดส แม่งทำให้โลกแตก
The doctor knows the key to everything.
ตอนนี้เราได้ไป 2 อย่างแล้ว แล้วด็อกเตอร์
So,
งั้น
we'll begin again.
เรามาเริ่มกันอีกครั้งเลยนะ
These people,
พวกนี้เป็นใคร
who are they?
พวกเขาเป็นใคร
So this is what you think of me, huh?
แกคิดว่ามันจะเป็นพวกฉันเหรอ
You think I'm a rat.
มันเป็นหนูหรือไง อีการี่
Fuck you!
การี่พ่อม เริ่มแอบเสียง
I think
ฉันจะคิด
you are whatever I tell you to be.
ว่าจะให้ฉัน
Ilona was one of a kind.
เป็นอะไร เดี๋ยวหน้าพยายามจะ
Ex-Spetsnaz, now working for Atlas.
ทำดีแล้ว นะ
She could be your best friend
ใครต้องเป็น เพื่อนที่ดี
or your worst nightmare.
แต่กลายเป็น nightmare ได้เหมือน
You never knew which.
กันเป็นฝันร้ายแล้วแต่เลย
We have the names.
หรือได้ชื่อมันแล้ว
Now we just need to know when and where the meeting is.
หรือแค่ ต้องการ ที่ไหน แล้วพูดเมื่อไหร่ จะเจอกัน
You might as well kill me.
งั้นฆ่ากูเถอะ
I'm already dead.
กูตายแล้ว <laughs> กูเคลียร์ ได้ดิฉันเคลียร์
Once she got under your skin,
เมื่อเขาได้
Please, Pierre,
ขอร้องเปีย
work with me.
ทำงานกับฉันเถอะ นะ
Let us help each other.
เราจะได้ช่วยกันนะ ช่วยตัวเองไม่ เป็นไม่ใช่เหรอ
it was all over.
ทุกอย่างก็จะจบลงนะ อย่าให้เรียวหน้าจับมือเราได้เรียบร้อยเราได้ชื่อมาแล้ว สถานที่ด้วย
It's a single source.
มันก็ แค่
Has the intel been verified?
หัวข้อนี้นิดหน่อยมันข้อมูลเราได้มาแล้ว
The intel is good. Hades is meeting with his financial backers in Santorini 24 hours from now.
เฮดี้ต้องอยู่ที่นั่น แน่ ฉันจะส่งคนไปในภายในชั่วโมง
Mr. Irons, the protocols for mounting an assault.
มิสเตอร์อารอนคือจะบอกว่าอาวุธของคุณ
This man is responsible for 50,000 deaths, General.
ผู้ชายของผม ต้องตายไปกี่คนแล้ว
We are going in.
An operation on foreign sovereign soil, it would be an act of war without congressional approval.
เราต้องไป ด้วย เราเสียสละไป เยอะแล้วมันไม่ต่างกับสงคราม
Atlas is an internationally registered private company.
ไอ้คลาส ก็คือคนที่ ปกป้อง
We don't need Congress.
เราไม่เป็นบริษัทเราไม่อยู่ภายใต้รัฐบาล
Gentlemen, are we operational?
ทุกคน เรามีงานละ
You're at the ready, sir.
แล้ว แต่เลยพ่อ
You're the pleasure. I want your team on the ground in 6 hours.
เพื่อพ่อเลย โอเคพ่ออยากให้พวกลูกเราไป6
On whose authority?
ชั่วโมง
On my authority!
ใครสั่งมึงอ่ะกูสั่งเองนี่แหละ Atlas ไม่ใช่คนของรัฐบาลนะฮะขอบอกไว้ก่อน Atlas คือภาครัฐเอกชนคือทำงานก็เรื่องของกูด้วยรักและ fuck you Manhunt นะฮะ Extra Tab Specialist ไม่มี Overdrive ด้วยไม่เอาไม่ใช้ไม่มีจำ ไม่จีจำปูใช้ไม่ได้ น่านั่งจิบชา อดีเลโอน่า
Lean forward, Ilona.
เอาละทำตัวธรรมดา
Keep your eyes on Hades, not me.
ลีน่า จ้องไปที่เฮดี้ไม่ใช่กูเซ
Mark him.
โอเคมันมา ละ mark เลย
You're up, Mitchell.
เอาเลยมิเชลอย่ามองแต่กู โอเค ไหนดูสิ พันฮับ
Uplink is good.
โอเคลิงก์เข้ามาแล้ว
Let's find the key man.
มาหา key man สิ
Scan for comm signals. You'll have to zoom in for a proper scan.
หา สัญญาณ ต้องซูมเพื่อส่วนตัว
Now, look for the KVA comm signal.
โอเค
That'll be our ticket inside the safe house.
น้องสแกนนะผมโอเค
KVA signal is close. He's not here.
ไม่ได้เขาไม่ใช่
Switch to another camera.
ซื้อไปคาเมล่าอื่น Q
KVA signal is close.
Q ในสัญญาณใช้ได้แรงมากด้วย ไม่ใช่
Try him.
อ่ะแล้วลองเขาสิ มึงเดินตัดหน้ากูเหรอไอ้ดำ
Not KVA.
ไม่ใช่ไม่ใช่ KVA
There, check him out.
เอาเขานะ เอาสิ เอออย่าเดินดิเรียบร้อย
Signal is a KVA match.
หรือเราลุกเป็น QVA นั่นแหละคือ Key Man รู้เรื่องบัลล่ะ
That's our ticket inside.
โอเคเรานั่นคือตั๋ว
Bravo moving.
บาโวกำลังไป มีคำนิ่งมานะ Atlas Corporation ทีมคือไม่ต้องการจะบอกว่าภารกิจนี้สำคัญแค่ไหนเฮดดี้มันคือคนที่เป็นรับผิดชอบเมื่อนิวเคลียร์เมื่อ4 ปีก่อนเมื่อเรารับเขาได้ KVA ทั้งหมดจะเป็นของพวกเรา มันไม่มีที่ที่จะให้ error นะทำให้เสร็จล่ะ
Just follow, then take him out.
อย่า
I'll clear out the back.
เราจะไปเคสอื่นเอง
Ladies.
ขอเราตามไปนะ ขนาดหัวหน้ายังมาสั่งถึงขนาดนี้ คิดดูภารกิจนี้สำคัญแค่ไหน สั่งคำสั่งสำคัญจนกูจะเป็นสังคังนะ ให้กู follow ใคร ไม่ follow
Private property.
มันส่วนตัวต้องออกไป นะ
I'm looking for the market.
เขา
I guess I got lost.
บอกตลาดนะหาไม่เจอไม่ใช่ที่นี่ไป
Now.
ไปเลย
Can you at least point me in the...
ลงไปซะ หักคอ เรียบร้อย มานั่งนี่เลยมึงอะโอเค เรียบร้อย
Nice work.
เจ๋วมาก
Weapons ready.
ปืนเต็ม พร้อม
Bravo has the key card.
บอกว่ามันมีคีย์การ์ด
Alpha, be advised. Bravo is
ขอแนะนำนะผมว่าไปที่ X แล้ว โอเค
Hold up.
I made sure the snipers are
Painting targets.
ใจเย็นๆ แล้วก็ยิงอ่ะ
They'll check in every quarter hour. There's a blind spot in this alley from that vantage.
Patrol. Take him.
I have a man stationed in that corner.
พอโช มีคนเฝ้าก็ยิงให้ล้ม
Two in the next room.
As for the perimeter,
สองคนจัดการ
patrol.
จิ้ว จิ้ว โอเค
Upstairs.
ชั้นสองต่อ ฮัลโหล นี่คือภารกิจ stealth นะตัวเอง
This one's mine. Wait for them to finish.
คนนี้ขอ
Your meeting will go uninterrupted.
โอ้ไอ้ที่นี่นั่งสาวสุดละ
Understood.
เข้าใจแล้ว เฮดี้ออกไปละ เฮดี้แค่นี้แหละ
Drop him.
ฆ่าเขาซะเรียบร้อย ฮัลโหลนี่คือการปล้นไม่ใช่ โอเค safe house เรียบร้อยแล้ว เราอยู่ชั้น center โอเคบาโวอัลฟาไปที่ phase 2เลยเข้าใจแล้ว
Loading up the truck.
อัลฟากำลังนั่งรถไป
Mitchell, put on your exosuit. I'll assemble the Wasp. Let's kit up.
ใส่ชุดซะอ๋อเตรียมมาด้วยนี่นะExo Specialist ปะเอาอะไรก็ช่างอะแข็งแกร่งไว้พอ โอ้รู้เรื่อง Prophet
Wasp ready for launch.
Alpha in
พร้อมแล้ว
Standing by. Copy that. Stand by for Wasp.
เอา Stand by for Wasp
The drone, Mitchell.
เอาเลย
Put ears on Hades.
ควบคุมโดรนซะมิเชลเดี๋ยวดูให้ว่าเกิดอะไรขึ้นไหนควบคุม Wasp
Wasp is airborne.
Wasp กำลังบินอยู่
200 meters to target.
200 เมตรถึง target
Conference room.
ซูมได้แล้วแต่มึงเลยโอ้โหซูมได้วะเฮ้ย นั่น
Eyes on Hades.
ดูที่ไอ้นี่ไว้
Pop them right now.
นั่นแหละตัวหลักเลย
Get the intel first.
ก่อนนะเราต้องการข้อมูลก่อน
Alpha's truck is rolling to the gate.
กำลังไว้ที่ gate
Alpha,
อัลฟา
Wasp will start the party.
เราควรเริ่มปาร์ตี้ได้แล้ว
To get close, then drop off.
รอให้มันใกล้แล้วก็ฆ่ามันเลยเฮ้ยมึงอะมึงจอดที่นี่ไม่ได้
Make it quick.
ไม่ได้เหรอ
Boring conversation anyway.
เออน่าเบื่อเนี่ย conversation เนี่ย
Alpha ready to breach.
โอเคอัลฟาพร้อมไปละ
Call your targets. Shoot the two on the Overwatch.
บอกว่ายิงไอ้คนที่มองหนูได้เลย เรียบร้อย เรียบร้อย
Alpha.
อัลฟาเข้าไปเอ๊ะ
Contact clear.
เรียบร้อยทุ่งเคลียร์เฮ้ยมันยังวิ่งอยู่เลยเนี่ย
Hold.
โอเคช่างมัน
Watcher inside.
มันมีอาวุธอยู่ฆ่ามันเลย เรียบร้อย
Good job.
ดีมากโอ้โหทหารระดับทหารระดับแนวหน้าทำไงว่าไง
Shit.
บ้าเลย
Is in trouble.
กีเดียนกำลังชิบหายแล้ว ยิงเข้าไข่ไปเต็มๆขอบคุณที่ช่วย
Thanks for the assist.
Clear. Alpha, move
เคลียร์แล้วเอาฟ้าไปต่อ
Two. Alpha
มิเชลอีกสองเล่นแม่งเลย
Pool is clear. Alpha
สายน้ำเคลียร์อัลฟากำลังไปเอาไงวะ
Alpha in position.
อัลฟากำลังอยู่ที่กำลังใช้ mule charge
Ready.
Mule charge เริ่มแล้ว
Alpha.
แก้วละมิเชล
Around and cover the glass side of the atrium. Charge only gives limited cover.
ชาร์จจะให้ 40 วิ
Clear 'em out fast.
ฆ่าให้ดู
Nice job.
เป็นไง ล่ะ
Atrium's clear.
บอกแล้วโอ้โหครับเราหน้า ขอแนะนำ เฮร่ากำลังจะเริ่มนัดแล้ว
Step it up, Alpha.
โอเค
Don't want to miss the big pitch.
Copy that.
คงไม่พลาดปลาใหญ่ป่ะ
At the top of the stairs.
ยิงไอ้สองตัวบนซะ จิ้วจิ้ว
Kill confirmed. Need to pull KVA off that door so Alpha can move in.
ฆ่าแล้ว
Trip a car alarm.
เอาละเอาบอกว่าอยากจะเข้าไปได้ก็ต้องทำให้ alert เรียบร้อย ไปดูกันเถอะ
KVA's moving.
คิวเอกำลังไป
Wasp, hit the three headed for the car.
ค่ายสามบอกคอหักได้ อ่ะ อีกคนนึงอยู่ไหนเนี่ย เรียบร้อย เคลียร์
Alpha moving to breach point.
กำลังไปที่ breach point มิเชล
Get eyes on that meeting.
ไปดูที่เฮดี้
Hades nice and clean. All teams stand by for breach.
รอเวลา แล้วก็มันก็พร้อมที่จะ breach แล้ว
Hold fire until my mark.
เดี๋ยวเพิ่งยิงจนกว่าจะพร้อม
At all times. It will keep us safe. You will contact him again for further payment. They have 2 days.
มันมีแค่2วันเท่านั้นนะเอาละ
Take the shot.
ยิงเลยยิงเลย เรียบร้อย
Down.
เฮดี้เข้าไปแล้ว
Confirm the kill.
confirm kill แล้ว ตายยังตายยัง กำลังสแกน ไม่ใช่ไม่ใช่เฮดี้มันไม่ใช่เฮดี้ ชิบหายไม่มีระเบิด เฮ้ยโอ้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  อัลฟาใจเย็นเป็นไงมั่ง บ้าเฮ้ย มันมีคนมาเยอะเลยมันเป็น remote bomb มีคนตายเข้าใจไหมมีคนตาย เราส่งคนไป อะไรอะไรก็ไม่รู้โอ้ยิงไม่โดนด้วย เจอกำลังไป แล้วการ cover ได้โอ้โหบอกเลยงานนี้สบายสบาย มีบาบาแท็กไฟกันไป
Get on it, Mitchell. I'm still
อะไรมิเชล เราขอดูซอสก่อน อุ้ยอุ้ยทำอะไรข้างบน ตายมึง ทำอะไรทำอะไร บอกว่าเราจะเสียเฮดี้ไปเฮดไม่ได้ วะโอ้นี่ หัวแตก เฮ้ยมีไซ โอ้โห โอเคเอมันมีโดนอ่ะ ดาบพัง
What just happened?
2 ล้านอะไรเนี่ย เกิดขึ้นเอาผ้า เอาทีมเฮดี้เลยเอาทีมเฮดี้ โอเคกิเดียน กิเดียนที่ได้ยินบอกด้วยตามฮีเดียนไป
Shit, we need to move.
บ้าเฮ้ยเราต้องไปละ
Mitchell,
มิเชล
down the stairs into the back street.
ไปข้างล่าง ไปที่ถนนเลย
We need to cut off Hades.
เราต้องไปตัดต้นทางเฮดี้ โว้ขอแนะนำนะพวกมันกำลังลุมพวกมึงอยู่ เยี่ยมยอดเฮีย เปิดฉากยิงได้ก่อนได้ปะล่ะ ฮะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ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  ฮะ เอาปะล่ะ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 ฮะรู้เรื่องรู้เรื่องทางนี้เอาทางไหน นำไปสิอิเลน่า
Come on! We'll use the back alleys to cut him off.
ไป เราต้องตัดทางมาให้ได้ มาทำไมหนีไปดิ บาโวคิวเอกำลังเข้าไป
Out of the way! Get inside and stay there!
เป็นที่อะไร ปืนขู่ทำไม มันไม่ได้ต่อใจนะอี ทำอะไร โอ๊ะ อย่าให้กูตายด้วยมีดที่ทูฮิตได้ไหมโอเค
Out of the way! Get inside and stay there!
เล่นที่อะไร เล่นที่อะไร
Careful of civilians!
ล้ม All good dude all good โอเค
KVA incoming!
QA กำลังมา มึงมา from nowhere อีกแล้ว
More KVA!
QA มากกว่านี้อีก เฮียกระสุนหมดละ มึงมาใช้ดิ
Contact! 1 o'clock! Alpha, we're hitting a ton of interference. What's the status?
We're crawling with KVA. Keep pushing forward and try to cut off Hades.
อะไร มึง
Roger that.
ลงไปหมดพวกมึงลงไปหมด
Contact! 9 o'clock! Contact!
บ้าเลยเอานี้ไปใช้ก็ได้ปะ มึงลุมยิงกระหน่ำเลยนะพวกมึง ตายตายตาย
They're pulling back.
ไปมันกำลังมา
Rocket! Take them out!
rocket หรือ rocket อ๋อ rocket หนึ่งดอกกับลูกซองแม่ง combine จริง
Out of the way! Get inside and stay there! Careful of civilians!
โอเคเคลียร์ไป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 
KVA incoming!
เคลียร์กำลังมา
Alpha, we're hitting a ton of interference.
อัลฟาเรากำลังไป status เป็นไงบ้าง
What's your status?
We're crawling with KVA. Keep pushing forward and try to cut off Hades.
Roger that.
รีบไป cut off เฮดี้ พวกกูพวกมึงก็ใช้ได้ปะวะฮะ ฮะ เฮ้ยอันนี้มีอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มีดัดด้วยเฟี้ยวเลย
Contact! 9 o'clock! They're pulling back.
กำลังมาโอ้กูตายเพราะอะไรวะเนี่ย โอเคเคลียร์
Mitchell, open the door.
โอเค
KVA reinforcements are on their way.
มิเชลที่ประตูเลยมันกำลังมา ได้เลยเจ๊ไม่ถีบกูผลักเฮีย
Mitchell, on me!
มิเชลตามมา
All stations, be advised.
ตอนนี้ขอแนะนำนะมันกำลังมา
We have contact at the bell tower on...
แล้วเรากำลังไปที่ bell tower
Torres, can you
แต่เลือด
Man down! Man down!
ได้ยินไหม มีคนตายมีคนตาย
Sniper in the bell tower!
มี sniper โอ้โห
Damn!
บ้าเฮ้ย
Sniper's got a beat on us!
แม่งต้องเล็งเรา เนี่ย
Throwing smoke!
โถ smoke
Let's move!
ไปเร็ว
Smoke won't last forever!
มันไม่อยู่นานแล้ว smoke อ่ะ อุ้ยเย็ดแค่
Jump across! I'll cover!
กระโดดเลยเดี๋ยวเขาไว้ อ๋อโห ไปแล้วไป
Get down!
ล้มลงล้มลง
Stay away from the windows!
มันกำลังมาจากประตู
Everyone stay away from the windows! Shit, that's a lot of open ground. Want to run first or suppress fire?
โห
I'll keep him pissed off! Go, Mitchell!
ยิง cover ยิง cover
Cover me!
บาย
Suppression fire!
โดดลง
Where is that suppression fire? Moving on! Keep it on!
ได้ยังได้ยัง โอ้ shit
Come on, the sniper can't hit us on the street below.
ลงไปข้างล่างสิปะโถเอ้ย
KVA drones, take cover!
เคโดน จัดการด้วย มาหมดมาหมด กี่ล้านไปกันทั้งหมด โอ้พังพังพัง
Drones are down!
โดนไปแล้ว
Keep pushing toward that sniper!
เหลือแค่ไอ้ sniper หัวหอกโอ้ตายท่าเท่ sniper เฮียวะเนี่ย
Into the restaurant!
ไปที่ร้านอาหารเลย โอ้แม่
Secure the lobby! Prophet, have eyes on Torres.
Prophet บอกที่ทอดไว้
Copy that, Bravo.
โดนยิง
Requesting a medic.
Find Rivers! Has the stinger.
ไฟริเวอร์โอ้โห
We need that stinger. Let's move.
เราต้องได้สติกเกอร์
There's Rivers, second floor.
สติกเกอร์ชั้นสอบเอาเลย
I'll cover you.
อะไรครับว่าให้ โอ้โอ้โอ้ยิงใหญ่ยิงใหญ่ นี่เหรอ โอ้ไอพวกโดนเลย โอเค โอ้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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นลูกเอ้ย โอเค จัดการมึงก่อนนี่แหละ ไม่ได้ ต้องจัดการโดนก่อนนะ โอ้อุ๊ย ควาย มา ไม่รู้แต่การมึงสุดอย่างนะครับสุดผมสุดแล้วล่ะ เรียบร้อย
Got him.
แต่แล้ว
Fuck that guy.
แม่งเลย
Hades convoy is 4 mics to the X.
รถแข่งกันที่กำลังจะมา
Copy that.
มองไป
Bravo's moving to the X.
มันกำลังไปที่เอกแล้วไปเลย
Let's go.
อ๋อให้ช่วยเหรอ
Give me a hand, Mitchell.
อุ้ย มาช่วยหน่อยมิเชล โอเค ดันลากๆดันดันถีบแม่งเลย
Bravo. Hades convoy is 2 mics out.
อีกสอง ไม้
Copy that. Moving to intercept.
ได้ ลองลงไป
There!
ทาง นั้นไง
We can set up an ambush from down there.
Bravo, Hades inbound.
Copy that.
โอเคกำลัง มา
Mitchell, set the charges.
ชาร์จจิต ไว้
Find cover. Wait for my signal.
รอสัญญาณนะสัญญาณ มาแล้วมาแล้ว
Now!
ตอนนี้ละ บึ้มไปหนึ่งทีครับพี่น้อง รอยไปหนึ่งแล้วไปดูศพไปดูศพ
Bravo, do not let up. Get Hades at any cost.
จับมันมาให้ได้
Push forward! We need to contain the team.
มาเยอะเหรอมาเยอะเหรอมาอุ้ยอุ้ย cover cover take a cover แต่ไม่ไหวจะตายโอเคกลับมารับไปเลย sniper เหรอ
Truck. We're almost there.
ไปเลยเลยเราก็ถึงมาแล้ว อุ้ยระเบิดไอ้เหี้ย
Ensure the streets are clear. Do not approach Hades before the streets are clear.
โอ้ยเยอะเกินไปเยอะเกินไป ไม่ไหวไม่ไหวเยอะเกินไป แต่ข้างบนนี่แหละตัวดี ตายซะมึงอะตายซะ ผมหมดยังเนี่ย โอเค
Clear.
เคลียร์
Streets are clear.
ตอนนี้เคลียร์ แล้ว Prophet
Prophet, we are moving on Hades.
กลับมาหาเฮดี้
Roger that. Be advised, more KVA inbound.
เข้าใจแล้ว ทำไว้ KVA กำลังมาอีก
Hurry, Mitchell.
เอาละมิเช ล
I'll cover.
แต่แค่ว่าให้ ออกมามึงออกมา
Mitchell, look out!
มิเชลระวัง โป๊ะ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 อ๋อ ชิต ช่วยหัวหน้ามึง ตายแน่มึงมาช่วยเดี๋ยวอ่ะ เฮ้ยจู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  โอ้โหกำลังมันเลยเฮ้ยมีปืน ของแก๊ปเดียวกัน อ๋อ ให้กูหยิบปืนหน่อยก็ได้อุ้ย แขนพัง ปาดคอไปหนึ่งที เรียบร้อยฮะ ทำไมมึงกากอย่างนี้เนี่ย ขอบใจ
Thanks for that. All right.
โอเค
Let's get you out of here.
ไปออกจากที่นี่กันดีกว่าปะ โอ้เย่ มึงตัวคนเดียวเนี่ย4 ปีเนี่ย ให้ดูหน้าดิ
ID is confirmed.
โอเค confirm
Hades is EKIA.
ก็ได้ตัวนี้แหละ
I send again.
ขอบอกไป
Hades is EKIA.
ได้ตัวเฮดี้ ได้ตัวเฮดี้มาแล้ว อุ้ย ขอสั่งเสียเลย <coughs> เขารู้ ไอรอน แม่งก็รู้ แอะ อีหยังวะ มานี่ดิ
What does Irons know?
แล้วไอรอนรู้อะไรล่ะ ขอจบ part เพียงเท่านี้ นะฮะ โอ้โห ออกเลยอะไรไม่รู้แต่กูรู้สึกมันมากตอนนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย